ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีภาคต่อนะครับแต่เปลี่ยนชื่อไป ใช้คำว่า Final Days นะข้ออ้างผิดๆวัคซีนโควิดคืออาวุธชีวภาพอ่า
อืม
นี่ครับ Final Day อ่าเหมือน Matrix เลยนะ Final Days ก็คือเหมือนกับว่าวัคซีนเนี่ยมันจะทำให้อนาคตของมนุษยชาติเนี่ยนับถอยหลังลงทุกทีนะใกล้จะวันสิ้นสุดแล้วนะเขาบอกว่าวัคซีนคืออาวุธชีวภาพนั่นเอง ซึ่งบุคคลที่คราวนี้สตูปีเตอร์เอามาเผยแพร่ข้อมูลไม่ถูกต้องในสารคดีเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของบริษัทไฟเซอร์เลยนะครับชื่อว่าคาเรนคิงสตันเขาออกมาเปิดเผยความลับบอกว่าเป็น whistleblower คือเอาความลับขององค์กรเนี่ยมามาแฉบอกว่าเนี่ยมีแผนการร้ายในไฟเซอร์นะที่จะทำให้วัคซีนเนี่ยเป็นอาวุธชีวภาพอ่า นะครับ นี่เธอยืนยันนี่อดีตนะครับเป็นเคยทำงานในไฟเซอร์จริงๆนะเอาภาพมายืนยันด้วยนะ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนก่อนหน้าที่สารคดีนี้ออกเธอก็เคยไปออกรายการของ Stu Peter Show มาแล้วก็คุยเรื่องข่าวปลอมเนี่ยนะในฐานะที่ ว่าตัวเองอยู่ ในไฟเซอร์แล้วก็เอาความลับมาแฉ นะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้โอ้โห เธอปล่อยหมดเลยเล่าแบบ เต็มที่เลยนะมีอะไรบ้างที่เธอเล่าเนี่ยคือต้องบอกก่อนนี่คือสิ่งที่เธอเล่านะไม่ใช่เรื่องจริงนะเผื่อใครเอาคลิปส่วนนี้ไปตัดต่อต้องอธิบายก่อนนะเธอบอกว่านะสาเหตุการระบาดระบาดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่อยู่จริงนะ แต่สาเหตุไม่ใช่ตัวไวรัสนะมันมีสิ่งเรียกว่าอนุภาพนาโนนะ lipid nanoparticle เนี่ยเป็นสิ่งที่มีการนักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมานะมันไม่มีอยู่หรอกไอ้หนาโปรตีนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ใส่เข้าไปนะและจงใจไปแพร่ตามสถานที่ต่างๆเช่นในอู่ฮั่นในอิตาลีในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ในการวางแผนนะ ซึ่งการวางแผนเนี่ยมันมีการเรียกว่าประชุมกันเรียกว่าอีเวนต์สองศูนย์หนึ่ง บรรดา ผู้นำของโลกด้านสาธารณสุขเนี่ยมาคุยกันว่า จะวางแผนการระบาดอย่างไรบ้าง ส่วนวัคซีนที่ผลิตออกมาเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นยานะที่คุณฉีดเข้าไปเนี่ย
ครับ อืม
เป็นเป็นอาวุธชีวภาพนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงมนุษย์ให้กลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงนะครับนี่เหมือนการ์ตูนเลยนะเป็น humanoid นั่นเองนะจากการเปลี่ยนพันธุกรรมด้วยวัคซีนนะครับส่วนการล็อกดาวน์นะช่วงล็อกดาวน์ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นการลิดรอนเศรษฐกิจของแต่ละชาติจากแผนการที่เรียกว่า
ครับ
The Great Reset ที่ออกมาโดยหน่วยงาน World Economic Forum นะเพื่อการยึดครองอธิปไตยของแต่ละชาตินำไปสู่การก่อสงครามโลกครั้งที่สามโอ้โหแต่ละเรื่องนี่เขียนเป็นนิยายได้เลยนะแต่ผิดหมดเลยนะอย่างเรื่องแรกที่ว่ามีการประชุมกันวางแผนอีเวนต์สองศูนย์หนึ่ง
อือฮึ ครับ
มีการประชุมนี้จริงแต่เป็นการวางแผนเตรียมรับมือโรคระบาดซึ่งเขาทำกันมาเกือบทุกปีนะครับไม่ใช่การวางแผนเพื่อจะ เผยแพร่โรคระบาดเป็นการวางแผนเพื่อรับมือหากเกิดการระบาดในอนาคตนะ ส่วนการระบาดของโควิด สิบเก้า มันคือไวรัสนะครับนะลิปิดนาโนไม่เกี่ยวนะมันคือ อ่าเป็นสารที่ไว้ห่อหุ้ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในวัคซีนเพราะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันเปราะบางมากเข้าไปร่างกายเนี่ยมันแตกสลายได้อย่างรวดเร็วจำเป็นต้องใช้อนุภาคนาโนในการห่อหุ้ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อนำพาให้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าสู่เซลล์แล้วไปสร้างโปรตีนหนามกระตุ้นแอนติบอดีในร่างกายไม่ได้เกี่ยวกับตัวไวรัสเลยนะครับ ส่วนเรื่องการ เข้าไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมกันอย่างที่เราเคยเล่านะจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อไอ้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าสู่นิวเคลียสของเซลล์ซึ่งมันไม่เข้าในนิวเคลียสของเซลล์อยู่แล้วนะฮะ ส่วนที่ว่า Great Reset คือการจะ ละเมิดอธิปไตยเศรษฐกิจของแต่ละชาติไม่เกี่ยว Great Reset นี่เป็นแผนการของ World Economic Forum ในการเรียกว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจทั่วโลกหลังจากเหตุการณ์โควิดนั่นเองด้วยการเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับไม่ได้จะไปแทรกแซงเศรษฐกิจโลกแต่อย่างใดเพราะไอ้ Great Reset เนี่ยเป็นแค่แนวคิดนะฮะคุณจะทำหรือเปล่าก็เรื่องของคุณนะไม่ได้บังคับให้ทุกประเทศต้องทำตามแต่อย่างใดนี่คือเรื่องที่เธอเอามาพูดในสารคดีแล้ว หรือว่าถูกหักล้างได้อย่างง่ายดายเพราะเป็นเรื่องโกหกที่ชัดเจนแต่ที่สำคัญเลย คือสถานะของเธอในฐานะที่เป็นอดีตนะเจ้าหน้าที่ของไฟเซอร์นะอันเนี้ย
อืม
เป็นเรื่องที่ทำให้สิ่งที่เธอพูดนะมีน้ำหนักสำหรับคนที่พร้อมจะคล้อยตามนะ โดยเฉพาะสิ่งที่เธออ้างก็คือบอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์มีส่วนประกอบของสิ่งที่เรียกว่ากราฟีนออกไซด์ กราฟีนออกไซด์เนี่ยพอโทว่าถ้าอยู่ในสัมผัสในมนุษย์เนี่ยจะเป็นอันตราย อันเนี้ยเธอมีสิ่งที่ต้องตรวจสอบสำคัญสองเรื่องคือหนึ่ง คือเคยทำงานในไฟเซอร์จริงเปล่านะเคยทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนจริงไหมรู้เรื่องเหล่านี้จริงหรือเปล่าแล้วก็ กราฟีนออกไซด์อันตรายกับมนุษย์แค่ไหนอยู่ในวัคซีนโควิด สิบเก้า จริงหรือเปล่า ไปดูอันแรกตกลงเธอทำงานให้กับไฟเซอร์ จริงแค่ไหนอันนี้ไปดูที่เว็บไซต์ LinkedIn เลยนะประวัติการทำงานของเธอปัจจุบันเนี่ยเธอมีบริษัทของตัวเองแล้วนะ Veritas นะ แต่ไปดูย้อนตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเลยนี่อันแรกครับอ่าเธอทำงานให้กับไฟเซอร์จริงนะปีอ่าสองปีเท่านั้นเองนะครับ ส่วนงานเนี่ย เป็นฝ่ายการตลาดมากกว่านะงานหลักของเธอจริงๆก็คือการวางแผนการตลาดสำหรับการขายยาไวกรา หรือยากระตุ้นอารมณ์ทางเพศนั่นเองนะครับ อ่าหน้าที่ของเธอเนี่ย นะ คือจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายจากจริงๆยาเนี่ยใช้กับคนที่เสื่อมสมรรถทางเพศก็คือ คนอายุเยอะแต่เนี่ย
ครับ
หน้าที่ของเธอคือเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเป็นคนหนุ่ม ซึ่งตอนอยู่ไฟเซอร์เนี่ยทำอยู่แค่สองปีนะครับแล้วพอหลังจากนั้นก็ พอปีหนึ่งเก้าเก้าแปดก็ย้ายไปบริษัทอื่นแต่ก็ยังขายไวอาก้าอยู่นั่นเองแต่ย้ายไปแล้วก็คือสรุปเคยอยู่กับไฟเซอร์แค่สองปีแล้วก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนแต่อย่างใดและช่วงที่เธออยู่เนี่ยมันก่อนการผลิตวัคซีนตั้งโอ้โหสองทศวรรษอะนานมากนะครับเธอไม่มีทางรู้การพัฒนาวัคซีนได้เลยนะ อ่าอย่างถ้าผมไป อยู่ไฟเซอร์นะไปทำงานเป็นคนส่งอ่าส่งของเงี้ยแล้วมาอ้างว่าเนี่ยผมเคยอยู่ไฟเซอร์นะแล้วรู้เรื่องการพัฒนาวัคซีนใครจะฟังผม
อืม
<laughs> ผมไม่อยู่ส่วนไหนไฟเซอร์พนักงานตั้ง
ได้ไปออกสารคดีแน่
เจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับพนักงานไฟเซอร์เจ็ดหมื่น
อืม
กว่าคนนะฮะของเธอทำงานไฟเซอร์จริง แต่อยู่นานแล้วตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนเธอไม่มีทางรู้แน่นอนว่าการพัฒนาวัคซีนมันมีอะไรบ้างนะ ต่อมาเรื่องของกราฟีนกราฟีนออกไซด์คืออะไรนะอันนี้เป็นสารกึ่งตัวนำที่ได้ชื่อว่าเป็นวัตถุที่บางและทนทานที่สุดในโลกนะตัวประกอบของกราฟีนนะครับ จะมีการนำกราฟีนไปใช้ในอุตสาหกรรมหลายชนิดเลย รวมถึงในเรื่องการแพทย์ด้วยก็มีวัคซีนที่ใช้กราฟีนจริงนะซึ่งทาง มีดานเฮลท์เด็กซึ่งมีการตรวจสอบเรื่องนี้ ถามว่าตกลงในวัคซีนโควิด สิบเก้า มีกราฟีนหรือเปล่าเขาก็ไปตรวจสอบนะเขาบอกกราฟีนเนี่ย ถ้าใช้ในปริมาณมากเนี่ยเป็นอันตรายต่อมนุษย์จริงๆแต่ การใช้ในวัคซีนเนี่ย ถือว่าอยู่ในปริมาณที่เพียงพอไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์มนุษย์อ่ะอันนี้เขาก็บอกซึ่งอนาคต การใช้ประโยชน์ เกี่ยวกับกราฟีนออกไซด์ในทางการแพทย์ก็ต้องมีการศึกษาต่อไปคือมีในในวัคซีนมีมีอยู่บ้างบางชนิด คำถามคือแล้วในวัคซีนโควิด สิบเก้า มีหรือเปล่า ตอบชัดๆเลยไม่มีนะเพราะว่าทางบริษัททุกบริษัทเขายืนยันแล้วไม่มีแต่เธอเนี่ยออกมาคาเรนคิงตันออกมาบอกเลยว่ามันมีเขาก็ไล่เป็นฉากๆเลย บอกว่ากราฟีนออกไซด์เนี่ยเป็นส่วนประกอบอยู่ใน ลิปิดนาโนก็คือตัวที่ไปห่อหุ้ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก่อนเข้าสู่ร่างกายมนุษย์นั่นเอง ซึ่งทางไฟเซอร์และโมเดอร์นาเนี่ย นำสารเคมีสังเคราะห์ที่เรียกว่าโพลีเอทิลีนไกลโคลหรือเรียกสั้นๆว่า พี อี จี มาใช้เป็นตัวทำละลายใน วัคซีนนั่นเองครับ อันนี้ก่อนนะตัว พี อี จี ใช้เป็นตัวทำละลายในวัคซีน ซึ่ง พี อี จี เนี่ยถูกใช้เป็นตัวทำละลายในวัคซีนหลายชนิดอยู่แล้วนะใช้มานานแล้วทั้งไข้หวัดใหญ่โรค ไอ พี ดี สิบสาม สายพันธุ์โรคคอตีบไอกรนบาดทะยักเนี่ยใช้มานานแล้ว ทางไฟเซอร์และโมเดอร์นาต่างระบุว่ามีการใช้สาร พี อี จี เนี่ยเป็นส่วนประกอบวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยใช้ชื่อว่า พี อี จี แอล เอ็น พี นั่นเอง เนี่ยที่เธออ้างเนี่ย พี อี จี lipid เนี่ยนะฮะ ทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นายืนยันว่ามีสารนี้อยู่ซึ่งทาง ซี ดี ซี ก็ออกประกาศเตือนด้วยอ่าประกาศเตือนสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนว่าไฟเซอร์และโมเดอร์นามีสาร พี อี จี อยู่ทำไมต้องเตือน เขาเตือนสำหรับคนที่แพ้สารนี้ครับ อ่าไม่ได้หมายความว่ามันอันตรายอะไรนะฮะเขาเตือนสำหรับคนที่แพ้สารนี้เช่นกุ้งอ่าคนที่แพ้กุ้ง กินกุ้งไม่ได้แล้วเขาต้องเตือนไหมว่ากุ้งอันตรายไม่จำเป็นสำหรับคนทั่วไปแต่มันอันตรายสำหรับคนที่แพ้กุ้งเช่นเดียวกันวัคซีนเนี่ยถ้าคนที่แพ้สาร พี อี จี แน่นอนมันอันตรายแต่ถ้าคนทั่วไปไม่ได้แพ้สารตัวนี้ก็การฉีดวัคซีนทั้งโมเดอร์นาและไฟเซอร์ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด
ครับ
เล่าเรื่องก่อนว่ามันมีจำเป็นต้องใช้สารตัวนี้ พี อี จี ในการทำให้การคงตัวในวัคซีนแล้วมันเกี่ยวกับกราฟีนออกไซด์อย่างไรนะเขาก็บอกนะ เขาบอกว่าบริษัทเดียวในโลกที่สามารถผลิตกราฟีนออกไซด์ใน พี อี จี ได้เป็นบริษัท ที่ว่าชิโนเพก ในจีนชิโน พี อี จี นั่นเองนะเขาบอกเนี่ยเป็นบริษัทเดียวในโลกที่สามารถผลิตสาร พี อี จี สำหรับใช้ในลิปิดนาโน ก็คือบริษัทนี้แหละเป็นคนที่ผลิตสาร พี จี ให้กับไฟเซอร์นะครับ แล้วในเว็บไซต์ของบริษัทนี้มีการรายงานผลวิจัยเรื่องความสำเร็จในการใช้สาร พี อี จี ร่วมกับกราฟีนอ่าที่เห็นเป็นวงเล็บสีน้ำเงินนะ นี่เธอก็เลยมาเชื่อมโยงเลยนะบริษัทนี้เป็นบริษัทเดียวนะครับที่ผลิต พี จี ให้กับลิปิดนาโนแล้วบริษัทนี้รายงานความสำเร็จเรื่องการใช้ พี จี กับกราฟีนเธอก็เลยบอกว่าเนี่ยนะครับ ในเมื่อไฟเซอร์ใช้ พี จี จากบริษัทนี้แล้วบริษัทนี้มีการทดลอง พี จี กับกราฟีนดังนั้น พี จี จากบริษัทนี้จึงน่าจะมีกราฟีนอยู่แล้วไฟเซอร์ไปใช้ฉีดกับเรากราฟีนก็อยู่ในร่างกายเรานี่คือสิ่งที่เธอพยายามเชื่อมโยงครับ อ่าพอมีข้ออ้างแบบนี้เกิดคำถามเลยหนึ่งตกลงชิโนเปกเนี่ยเป็นบริษัทเดียวในโลกหรือเปล่าที่ผลิต สาร พี อี จี สำหรับการใช้ในวัคซีน อ่าแล้วตกลงงานวิจัยตรงนี้มันใช้สาร พี จี ตัวเดียวกับใช้ในวัคซีนหรือเปล่า ต้องไปตอบคำถามสองอันนี้ให้ได้ก่อนหนึ่งเลยนะครับ สาร พี อี จี ตัวที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ มันสาร พี อี จี คนละตัวกัน อันนี้ เขาเรียกว่า polyethylene glycol monomethyl ether นะครับหรือตัวย่อๆคือ เอ็ม พี อี จี ที่เห็นวงเล็บสีแดงข้างล่างมันคนละตัวกับตัว พี จี แอล เอ็น พี นะหรือ พี อี จี Lipid Nanoparticle คนละตัวกัน นะคนละตัวกันเลยนะและใช้ทำอะไรอ่ะที่วงเล็บไว้ สีเขียว ตัวเนี้ยใช้ในการทดลองเพื่อการกักเก็บพลังงาน ไม่ได้เกี่ยวข้องการผลิตวัคซีนเลยนะนี่มั่วสองอย่างแล้วนะ สาร พี จี คนละแบบ ใช้ในการทดลองคนละอย่างไม่เกี่ยวกับวัคซีน สามงานวิจัยอันนี้นะครับตีพิมพ์ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีสองพันสิบเก้า ก็คือก่อน ที่จะมีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลกด้วยก่อนการผลิตวัคซีนปีหนึ่ง ก็คือแค่เอางานวิจัยนี้มาในฐานะที่บริษัทเขา ทำการวิจัยเกี่ยวกับ พี จี เขาแค่รายงานว่ามีการวิจัย พี จี กับสารกราฟีนออกไซด์ไม่ได้หมายความว่าบริษัทเขาจะทำนะทางรอยเตอร์ก็ไปถามเลยว่าชิโนเพคคุณทำจริงไหมนะ ก็ยืนยันเลยนะว่าบริษัทเนี่ยไม่เคยผลิตอนุภาคนาโนลิปิดที่มีกราฟีนออกไซด์เป็นส่วนประกอบแต่อย่างใดนะครับ และรายงานที่เอามาตีพิมพ์ในเว็บไซต์ก็ไม่เกี่ยวการผลิตวัคซีนเลยนะครับเป็นการกักเก็บพลังงานเท่านั้นเอง และที่ถามคือตกลงชิโนเพคเป็นบริษัทเดียวในโลกเปล่าที่ผลิตสาร พี จี เพื่อการใช้ในวัคซีนก็คือไม่ใช่บริษัทเดียวในโลกแน่นอนครับ ของไฟเซอร์เนี่ยเขาใช้ของบริษัทที่ชื่อว่าโคด้านะเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศอังกฤษ ส่วน โมเดอร์นานะ เขาก็ใช้ของบริษัทเยอรมันของ Merck ของ Evonik คือบริษัทหลายบริษัทมากครับที่ผลิต พี จี เป็นสารคงตัวในวัคซีน ไม่จำเป็นต้องใช้ของบริษัทชิโนเพคเท่านั้นนะก็คือที่เธออ้างว่าชิโนเพคเป็นบริษัทเดียวที่ผลิตสาร พี จี ในวัคซีนได้ก็ไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะว่าสองบริษัทนี้ทั้งโมเดอร์นาทั้ง ไฟเซอร์ใช้ของบริษัทอื่นด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งตัวแทนของทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นาก็ยืนยันเลยว่าในวัคซีนของเขาเนี่ยไม่มีการใช้กราฟีนออกไซด์ในวัคซีนแต่อย่างใดข้อมูลเหล่านี้มีการเผยแพร่เป็นสาธารณะอยู่แล้วนะสามารถตรวจสอบได้เลย ซึ่งเธอก็ออกมาพูดหลายอย่างนะอย่างนี้เราอาจจะเคยจำได้ เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของ ไฟเซอร์เหมือนกันนะออกมาพูดหลายอย่างเลยทั้งการทดสอบแบบ gain of function นะครับ หลายอย่างบอกว่าเนี่ยเป็นข้อมูลจาก อดีตเจ้าหน้าที่ของไฟเซอร์ซึ่งไปตรวจสอบแล้วก็เหมือนกับเธอก็คือไม่ได้อยู่ในการพัฒนาของวัคซีนแค่เป็นหนึ่งในพนักงาน เจ็ดหมื่น กว่าคนที่อยู่ในไฟเซอร์เท่านั้นแล้วก็กลายเป็นที่มาของข่าวปลอมอันนี้ก็เคยสื่อในบ้านเราในโทรทัศน์ก็เคยเอาเรื่องนี้ไปตีแผ่ก่อนที่มีการตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกันสร้างความเข้าใจผิดนะ ซึ่งทางแคทเธอรีนไวท์เฮดนะรองศาสตราจารย์ภาควิชาวิศวกรรมเคมีและวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนยูนิเวอร์ซิตี้ในสหรัฐเขาบอกว่าสารสังเคราะห์ชนิด พี อี จี เนี่ย ถูกใช้ในยาที่ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐเนี่ยมานานแล้วนะใช้มาตั้งนานแล้ว นอกจากนี้สาร พี อี จี เนี่ยยังมีความหลากหลายมีหลายชนิดเลย มันมีชนิดที่มีกราฟีนด้วยนะครับแต่ไม่มีหลักฐานว่านะครับใน nanoparticle ที่ใช้ในวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมีส่วนประกอบของกราฟีนแต่อย่างใดนะครับอ่าดังนั้นสิ่งที่ทางอดีต พนักงานของไฟเซอร์คนนี้เอามาพูดและแฉว่ามันมีแผนการจะทำให้วัคซีนกลายเป็นอาวุธชีวภาพอะไรเนี่ยมีการใช้ของที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์เปลี่ยนให้มนุษย์มีการกลายพันธุ์อะไรเนี่ยที่เธอพูดทั้งหมดเนี่ยผิดหมดเลยนะจากการตรวจสอบเธอ ทำงานในไฟเซอร์ไหมทำงานจริงแต่เป็นส่วนที่ขายยาไวอาก้านะไม่ได้เกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนข้อมูลต่างๆที่เธอพูดเนี่ยก็ไม่มีเรื่องไหนจริงเลยนะครับดังนั้นที่อ้างว่า วัคซีนจะเป็นอาวุธชีวภาพก็เป็นคำกล่าวอ้างที่ไม่เป็นจริงอีกเช่นเดียวกันนะครับ